ส่องความปังญาญ่า อุรัสยาร่วมงานอีเวนต์แรกหลังคลายล็อกดาวน์โควิด เป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทย เธอเริ่มต้นอาชีพด้วยการเป็นนางแบบตั้งแต่ปีพศสองห้าห้าหนึ่ง หลังเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงกับช่องสาม สำหรับญาญ่า อุรัสยา หวานใจคนสวยของพระเอกซุปตาณเดชน์คูกิมิยะ โดยล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา ญาญ่าได้ออกอีเวนต์เทศกาลตรุษจีนที่ห้างไอคอนสยาม ซึ่งถือเป็นงานแรกหลังจากที่คลายล็อกดาวน์ในช่วงโควิด และในอินสตาแกรมของญาญ่า ล่าสุดเธอได้โพสต์ภาพของตนเองจากงานเมื่อวานที่ผ่านมา และวันนี้ทางทีมงานก็รวบรวมภาพของญาญ่าจากงานเมื่อวานมาฝากทุกคนด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ